มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ก้อง ห้วยไร่ถูกแฟนเพลงดึงมือขณะที่ร้องเพลงเกือบตกเวที แต่ไม่ทน สวนกลับทันทีแบบจังๆค่ะ หลายคนคงรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับโจอี้ภูวศิษย์เจ้าของเพลงณหน้าทองที่โด่งดังข้ามปีกันนะคะ ก่อนหน้านี้หลังเจ้าตัวเดินสายร้องเพลงคอนเสิร์ตก็เจอกับเรื่องราวที่ทำเอาแฟนคลับไม่พอใจอย่างมากล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเผยคลิปวิดีโอ ก้อง ห้วยไร่เล่นคอนเสิร์ตและมีจังหวะหนึ่งที่ก้อง ห้วยไร่กำลังหยิบของขวัญจากแฟนคลับมาที่หน้าเวทีค่ะ จากนั้นก็มีแฟนคลับท่านอื่นดึงมือของก้อง ห้วยไร่จนเกือบตกเวทีนะคะจนต้องให้ทีมงานเข้ามาช่วยโดยก้อง ห้วยไร่ก็หยิบเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ที่ได้จากแฟนคลับมาตีใส่ทันทีแต่ไม่ได้ตีแรงนะคะและไม่ได้จริงจังเหมือนกับหยอกล้อกับแฟนคลับเท่านั้นเองค่ะทำเอาแฟนคลับขำกันยกใหญ่ซึ่งทางด้านหนุ่มก้องเองก็โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดหน้าเวทีที่ทำให้แฟนเพลงกับนักร้องมีปฏิสนธิกันก็คือ การขอถ่ายรูปและขอจับมือในขณะที่เขากำลังแสดงซึ่งโอเคแหละถ้าเป็นนักร้องทั่วไป แต่จับไมค์อยู่ก็จะมีฟีลประมาณว่าอินกับเพลงอยู่หลับหูหลับตาร้องอยากจะสื่อสารออกมาให้ดีที่สุดแฟนเพลงก็กวนบาทา ก็อยากจะจับมือตอนนี้ก็อยากจะเซลฟี่ตอนนี้จะทำไมหนักเข้าไปอีกถ้าเป็นนักร้องก็ต้องถือเครื่องดนตรีอีกเขาจะเอามือไหนมาจับกันหนูงานคอนเสิร์ต festival หรือว่าทั่วไปถ้าไม่ใช่ตามผับหรือว่าร้านอาหาร ก็มักจะมีแผงกั้นเอาไว้เพื่อให้การแสดงบนเวทีไม่สะดุดคือพวกผมไม่ได้กลัวแฟนเพลงนะครับไม่มีนักร้องคนไหนหรอกอยากปฏิเสธแฟนเพลงแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้จริงๆทีนี้ก็วกมาที่ฝั่งของศิลปินบ้างเมื่อเราไม่มีเวลาให้เขาในขณะที่แสดงคอนเสิร์ตพวกเราก็สละเวลาสักนิดนึงก็ยังดีกับการพบปะหลังคอนเสิร์ตถ่ายรูปเพื่อเป็นการขอบคุณที่เขาออกมาให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมพวกเรา เพราะว่าทั้งศิลปินและก็แฟนเพลงก็เปรียบเสมือนขั้วบวกกับขั้วลบ ที่ดึงดูดกันและกันแฟนเพลงมาเยอะๆคนก็จ้างงานศิลปินเยอะไม่มีแฟนเพลงเราเองก็ไม่มีงานจ้างก็เอาเป็นว่าใจเขาใจเราถ้าเกิดมองว่าไม่เห็นภาพไม่ขอจับมือแล้วก็เซลฟี่ตอนที่เขากำลังร้องเพลงความรู้สึกของศิลปินก็จะประมาณนี้ อธิบายก็คงประมาณพวกคุณกำลังเมาได้ที่สนุกเต็มที่เต้นกันอย่างเมามันก็มีสอหอมาหิ้วปีกพวกคุณไปกองไว้ข้างเวทีก็ประมาณนั้นแหละ รักใจเขาใจเราเพราะว่าพวกเรารักในเสียงเพลงเหมือนกันท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ ก้อง ห้วยไร่ถูกแฟนเพลงดึงมือขณะร้องเพลงเกือบตกเวที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ